เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาพบกับ ARK Mobile part ที่ 119 นะครับผม หายหน้าหายตากันไปนานนะสำหรับ part นี้ก็ จะมาลง dungeon กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็อยู่การลง dungeon นะฮะ <laughs> ก็ไอที่หายหน้าหายตานี่ไม่ได้ไปไหนนะผมป่วยนะครับผม ป่วยเป็น รู้จักโรคนี้ไหมโรคพุ่มพวงนะครับ ไม่ใช่ว่าป่วยเป็นโรคนี้แล้วจะร้องเพลงเก่งนะ ไม่ใช่นะ บ้าบอใครป่วยเป็นโรคนี้แล้วร้องเพลงเก่งนี่ไม่ใช่นะ ป่วยเป็นโรคนี้แล้วทรมานนะมันจะเจ็บกระดูก โอ้โหอะไรไปหมดเลยนะครับ เป็นโรคที่แบบ ไม่ควรเป็นนะ นะฮะ ก็ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ถามว่ามันหายไหม ไม่หายนะ ไปรักษาตัวมาเฉยๆนะครับ นะครับ โอเค ซึ่ง dungeon เนี่ยนี่ผมจะลงในวันนี้ก็จะเป็นดันพิเศษนะครับผม แต่ว่ามันผ่านมา2 วันแล้วแหละ ซึ่งมันจะไม่อยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ แต่เรามีอำนาจพิเศษนะครับผม ย้อนเวลา หาอดีต ก็ นะครับผม สำหรับโทรศัพท์ผมนี่ก็มันจะมาอยู่ใน นี้นะ ก็นี่เลยนะครับผมเข้ามาที่ระบบนะ ตอนนี้อยู่ที่17นะครับผม เดี๋ยวเราจะเจาะเวลาหาอดีตนะ <laughs> ย้อนไปวันที่15นะครับ โอเค ต้องรอโหลดใหม่อีกโอ้โหมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไป เล่นกันเลยนะครับผม แล้วก็ เสียงเหนือเฉยเลย แล้วก็ไอ้นี้ นะครับ ใครไม่มั่นใจอะไรก็ save ไว้นะครับ <laughs> บ้าบอ ก็จะบอกว่าใครแบบว่า เล่นดันไหนเนี่ยที่แบบว่าโหดๆเนี่ยไม่มั่นใจก็มา save ไว้นะครับผม มาที่ manage save data นะ มันก็จะมีให้เรา save เยอะแยะนะครับผมมากมาย ส่วนอันล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นการ save แบบ ไว้ใน iCloud ของเรานะ เหมือนใน ID แหละนะครับผม นะโอเค เข้าไปเล่นดีกว่านะ <laughs> โอเคครับผมก็กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ตัวผมนี่สว่างนะฮะเพราะว่าใส่ skin dungeon นะครับผม skin นี้ก็จะปลดล็อกนะฮะ เมื่อเราลง dungeon ครบเท่าไหร่นะ10 ครั้งใช่ไหม ก็รถปลดล็อกได้ตั้งนานแล้ว <laughs> นะครับผมซื้อได้ตั้งนานแล้วแต่ผมก็ นะขี้เกียจซื้อเพราะมันแพงนะ แล้ว โอเค มาดูกัน ฟับ ทีนี้ dungeon ก็จะกลับมาแล้วนะครับผม ดันดิโลนี่ผมแนะนำให้ไปลงเลยนะเพราะว่ามัน ในกล่อง พรีเมียมนะครับผม มันมีการ drop เป็นในส่วนของ เขาเรียกอะไร skin skin ดาบปลานะครับ แต่เราต้องไปรีวนะ <laughs> นะครับ ใช่ว่าจะ หาเจอได้ นี่นะครับผมไอ้ดันที่ผมจะไปลงนี่ก็จะเป็นดัน ฉลองครบ3 ปีนะของ ARK Mobile นะครับ ของที่ drop นี่ จะเป็น เขาเรียกอะไรถ้วยรางวัลใช่ไหม นะครับ นั่นแหละไม่รู้แหละนะฮะ <laughs> มันจะเป็นของพิเศษนะครับผม ซึ่งในดันนี่ก็จะมีของ drop พิเศษเยอะแยะเลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ แล้วก็บอสนี่บอสเป็นบอสยูนิคอร์นนะ นะครับ โอเค นี่ดันนี้เลยนะครับผม ไป โอเคผมก็เข้าสู่ dungeon ที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นดันระดับ easy นะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเยอะก็ได้แล้วนะเอาจริงๆแล้ว <laughs> แต่ผมเตรียมมาเยอะเองนะครับโอเคอันดับแรกนี่เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนนะครับผม เพื่อไปเอากุญแจนะ โอเคไปเลย ปั๊บ เมื่อกี้ด้านซ้ายนะครับผมมันจะ มีกล่องพรีเมียมด้วยนะ แต่ผมไม่เอานะ <laughs> ด้านนี้มาโดดๆเลยเฮ้ยวิ่งเลยเส้นทางแล้ว เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้เป็นทางวนนะครับ ไปตรงไหนก็ได้จริงๆมันขึ้นได้ตั้งแต่เมื่อกี้เนี้ยแหละ <laughs> ผมไปวนไง
What?
โอเค จุดตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นจุด กุญแจนะ ตรงนี้เลยนะครับ โอเคมา ไป แล้วเดี๋ยวเรากลับกันเลยนะครับผม ใช่โบเนี่ยทางกลับ <laughs> บอกเลยว่าไม่ค่อยแน่ใจ อึ๊บ กระโดดหน่อย แล้วทำไมผมไม่ใส่ชุดเทควะ มันจะได้วิ่งไวๆนะครับผม ใส่ครบเซตไปเลยนะครับ มา เนี่ยวิ่งไวกว่าเดิมเยอะ โอเคลำดับต่อไปเราลงล่างนะครับ ปั๊บ ต้องดูแผนที่นิดนึงนะ คือเป็นคนชอบหลงนะ <laughs> หลงง่ายๆนะ แต่เส้นทางมันก็ไม่ได้มีกับดักอะไรมากมายนะครับผม มีพวกไก่ฟ้านี่ด้วยนะ ไอ้นกพันจิ๋ว โอเค มา พอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ เราก็จะเจอกับ นี่ ประตูนะครับผม โอเค นี่ตรงนี้จะเก็บของก็ได้นะ ไม่รู้ได้อะไรนะครับผม <laughs> เสียเวลานิดนึง โอเค ได้เสื้อพราง ในดันก็มีม้าลายนะครับผม มีม้าลายด้วย เดี๋ยวรู้สึกว่าจะเข้าผิดเส้นทาง ประมาณตรงนี้ปุ๊บ เลี้ยว เลี้ยวไปไหนวะ <laughs> เอ้างงเฉย เดี๋ยว น่าจะเป็นทางนี้ ใช่ไหม โอเคหลงนะ โอ้ ไป วิ่งถอยหลังอีก <laughs> ไปผม ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับผมที่มันจะมีของพิเศษนะในการ drop ครั้งนี้เนี่ยครับ ของเทคมันก็มีนะ เอาจริงๆแล้วนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้ว นะครับ อันนี้ต้องไปใส่แท่นวางนะ โอ้ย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  ติดหยังว่ะ ปั๊บข้างหน้าก็จะเป็นห้องนะครับผม ห้องเดียวเลย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอบอสนะฮะ <laughs> เปลี่ยนชุดครับผม ไป ปึ๊บ ห้องนี้ก็ nerf speed ด้วยนะ เป็นห้องหมูนะครับผม มันจะออกมาชุดละ2ตัวนะ แล้วจำไม่ผิดเอาฮิว ฟันเละฟันเละ มาเดมาเด ฟันยับ นั่นแหละหาย <laughs> มาครับ มาเลยมาเลย ไม้โอ้โห ใช้เป็นดาบนะมันจะเร็วกว่าเลยครับผม โอเคเรียบร้อย เสร็จอีกหนึ่ง มา ขึ้นรูปหัวใจอย่างนี้แสดงว่าเป็นคู่กัน ตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม อึ๊บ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  เอาให้หมดโอเคเรียบร้อยนะ ไปทีนี้มันก็จะมีของให้เก็บ นี่ครับผม ทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางนู้นนี่หว่าโอ้โห โอเค มา ทางนี้ก็จะมีอาหาร ของม้ายูนิคอร์นให้นะครับผม ปกติอะนะ แต่ผมมันไม่ปกตินะมันให้เป็นแครอทมานะ ป้าบอ ตรงนี้ก็เป็นเทคกันนะผมเทคสร้างบ้าน โอเค นี่เลยนะครับ นี่ไง มัน drop เป็นแครอทมาเฉย บ้าบอ โอ้ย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 โหลด โอเค มา พอมาถึงตรงนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไป เข้าสู่ dungeon นะผม มา เนี่ยมันเป็นดันของไอ้ด้วงนะครับผม นะ โดยปกตินะครับผม สภาพดันเนี่ยเป็นดันของด้วงนะ โอเคใส่เทคก่อน ฟับ เสียงฮี่ฮี่อยู่ โอ้ย อย่าบอกว่าโดนละ โดนแล้วไง นี่ขนาดใส่หมวกเทคยัง โดนอีกที <laughs> โอ้นั่นไง โอเคโอ้โหนัดเดียวก็ตายแล้ว <laughs> อ่ะจริงๆแล้วนัดเดียวก็ตายแล้ว เลเวลมันแค่1นะครับผม โอเคนี่ไง แค่นี้ก็เคลียร์แล้วนะครับผม ไปออกดีกว่านะฮะ <laughs> ไป ทีนี้ไปบ้านผมเลยดีกว่านะฮะ รออยู่ตั้งนานน่ะ โอเคโห กลับมาบ้านทำไมบ้านสะเทือนวะ เฮ้ย แปลกๆก็ล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก โอ้โห ไม่สะเทือนได้ไงล่ะไททัน เอ้า แล้วดู โอ้โห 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 งานดีจริงๆ ไททัน มาชนลูกกูเฉยเลย ลูกกูเลี้ยงไว้เนี่ย มาดิ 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 ไม่กลัว ตีหลังแล้วไงตีหลังแล้วไง มาดิครับ มาดิครับ เดี๋ยวมันก็หนีแล้วล่ะ ไปเลย ไล่ไปไกลๆเลย โอ้โห มึงมาชนไอ้ออสกับโลนินกูแม่ง กระจุยกระจาย ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> อ่ะ โอเค ว่าจะกลับมาวาง ไอ้ เรียกว่าอะไรแท่น ครบรอบนะครับผม ยังไม่ได้วางเลย ยังไม่ทันได้วางโอเคมา ปึ๊บ ข้างล่างเนี่ยมันจะรกไหมเนี่ย โอ้โหเต็มมาละ ไปข้างบนดีกว่า นะฮะ ข้างบนนี่ ไหนเดี๋ยวดูข้างนอกก่อนดิ ข้างนอกก็ จริงๆแล้วมันก็ได้นะ แต่ไม่เอาดีกว่านะครับผม เรื่องเยอะนะเราเนี่ย เอาวางในบ้านเนี่ยแหละ ไหนดูดิมันเป็นยังไง อ่ะ ตรงวะ ตรงไม่ตรงไม่รู้อะ ฟับวางเข้าไป ปึ๊บ โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองโหสวยว่ะ นะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังรักและชื่นชอบกันอยู่นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับโทฟี่บอสนะฮะก็ มาล่าได้ในด่านนี้เลยนะครับผม จริงๆแล้วไม่ใช่โทฟี่บอสดิมันเป็นโทฟี่ครบรอบ3ปีนะครับผมสำหรับเกม ARK นะฮะ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ ไปเอานะครับผม ก็กดย้อนเวลาเอานะฮะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ เราก็จะลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ